ไป
อ๋อ นี่มึงนั่งคันนี้นะ ไม่ได้รถเข็นนะมึงนั่งคันนี้นะ มีกรงด้วยมีกรงด้วย
ไม่ อันนี้ก็ได้ค่ะออยจะดูลูกเธอ
ที น้องมาลูก
พอนั่งข้างบนนะพอนั่งข้างบน
ไหว
มันได้เหรอคะอย่างเงี้ย ไม่งั้นหนูต้อง หนูนั่งดีๆนะลูกเดี๋ยวไหลลงมานะ
อะไร
ดีๆนะ ดูแลพ่อดีๆนะคะ
หนูว่า
สวัสดีทุกคนด้วยลูก
ลงมา พี่ธีนั่งดีๆครับ ดูมันสิ น้องพี
จะไปไหน
เราย้ายห้องไง
สนุกเลยอ่ะ
เงียบๆลูกลงไป
จับไว้จับเสา
ข้าวอยู่แล้ว
แล้วกินกี่โมงอ่ะ
ไหนพี่ธีน้องพีอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่อยู่นี่
แล้วพ่อไม่เห็นอ่ะ
เงียบๆสิเราต้องเงียบๆสิ
พี่ธีอยู่นี่ พี่อยู่นี่
ครับถึงแล้วครับ เดี๋ยวจะออกลิฟต์กันนะครับ จับดีๆนะครับ
โอเคครับ
พี่ธียุกี้สิลูก
หัวเข้าไปก่อนหัว
โอเคครับ
พ่อไปแล้ว เดี๋ยวตามไป อ่ะพี่ตามเร็วพี่ตามพ่อเร็ว
พ่อพ่อรอเราด้วย โอ้ย เฮ้ยรอเราด้วยพ่อพ่อ ทำไม ทำไมเราพ่อ We going back.
นี่ทางมันเอียงนะถ้าหนูไม่เกาะดีๆนะไหลนะลูก จับไว้แน่นๆนะ
อ่ะพ่อล่ะ
เอียงเห็นไหม
จับมันจับมัน
มันสนุกไปไหมเนี่ย มันจะสนุกไปไหมลูกฮะเราอ่ะ
เอียงเต็มที่เลย
ไม่เป็นไรค่ะหล่นก็จะให้มันขึ้นใหม่ สนุกไหมล่ะ
จะดูครับว่ามี เอาพ่อครับ กินเธอเยอะๆนะ
เดี๋ยวเข้าลิฟต์นะครับ
สนุกมากเลยค่ะพ่อ
อย่าเสียงดัง
เดี๋ยวเข้าลิฟต์นะครับ
ดูมันนั่งดูมันนั่ง
You go again.
ดูมันนั่ง นั่งเลย
Yeah.
ตัวอะไร
Whoa. You come back here.
เดี๋ยวต่อไปบอกว่าพ่อไม่สบายอีกนะ
I see.
พ่อไม่สบาย
พอพ่อหายแล้วพ่อไม่สบายอีกนะ
ตอน ลูกน้องพีครับ
พี
เสียงดังเดี๋ยวให้ออกมาเดินเลยนะ พี่ทีหนูจะถูไปถูมาทำไมเนี่ย
โอ้ย
ถูซะสะอาดใช่
เอ้ยอย่าใจเย็นเอ้ยอย่าใจเย็น
ถึงแล้วครับ
บ๊ายบายพี่ก่อนบ๊ายบายพี่เขา
โอเคครับถึงแล้วครับโอเค
โอ้โห
ฮัลโหลครับ
มาถึงก็ฮัลโหลครับแล้วว่ะ
จับมาเต็มที่เลยใช่ไหม
Thank you.
Thank you ด้วย
ให้น้องล้างมือหน่อยได้ไหมเนี่ย
Thank you ยัง Thank you พี่เขายังลูก ขอบคุณครับก่อน
พ่อ พ่อเมื่อไหร่พ่อจะกลับบ้าน
พ่อต้องหายก่อนไง
แล้วทำไงเราไม่ต้องทำไงไปหาพ่อสิ
เดี๋ยวเราต้องทำยังไง
ขึ้นไปก่อนสิ
วันนี้หนูต้องนอนต้องเป็นเด็กดีเข้าใจไหม
ขึ้นมาดีเหยียบมาดิ
นอนแล้วเป็นเด็กดีรู้เปล่ารีบรีบนอนโอเคโอเคน้องพี
นะพี่อะให้พ่อหายเร็ว
ต้องทำยังไง
หอมพ่อไหม
เป่ายังเนี่ยเป่าให้พ่อยัง ไปหอมพ่อก่อน กอดยังอ่ะ เป่ายัง จุ๊บหน้าผากด้วย
ตัง ไหนจุ๊บบอก
ๆอันนี้คืออะไรเขาบอกว่าตรงนี้อะไร
อันนี้ก็ห้ามลงนะลูก พี่จะมาจุ๊บลาพ่อป่ะ
ห้างลมแบบนั้น
พี่ไป
ห้างลมแบบน้องใช่ไหม
ใช่
ให้พ่อหายไวๆนะบอกสิ
อ่ะพี่พี
พี่ไปหากอดพ่อขึ้นไปกอดพ่อถอดรองเท้าก่อน
บ๊ายบายคืนนี้นอนเป็นเด็กดีนะเชื่อฟังหมามีโอเค อันนี้พ่อไม่ได้นอนด้วยนะลูก
โอเค
ไปขึ้นไปถอดรองเท้าสิ
โอเค
รองเท้าแล้วขึ้นไป กอดพ่อให้ที
บ๊ายบาย ฝันดีนะ
โอเค
โอเคแล้ว
ไปพ่อ พ่อทำไมต้องอยู่ตรงนี้
พ่อต้องเจาะแขนนี่ไง พี่ธีจำได้ไหมตอนเด็กๆอ่ะ
พ่อพ่อเกเรซูนะ
ตอนเด็กๆหนูเคยต้องมานอนกับพ่อหนูจำได้ปะ
แต่ทำไมพ่อ แต่ทำไมเขาไม่เอาแอสแพทูตรงแต่อยู่ตรงหัวพ่อ
อ๋อเพราะว่าพ่อเขาฉีดยา
คราวหน้าถ้าพ่อ
ไม่ใช่หมายถึงเขา
ต้องมานอนอีกอ่ะ
I
อยู่
พี่ธีมานอนเป็นเพื่อนพ่อได้ไหม
know เพราะว่าพ่อเขาฉีดยาเข้าเส้นแล้วไงตอนนี้ไม่มีไข้แล้ว
โค ไหนไปดูซิว่าพ่อตัวร้อนไหมไปจะจับสิพ่อตัวร้อนป่ะ
แต่ชื่อพ่อ
ที่หัวสิ
คุณหมอเขาอยู่ในท้องพ่ออยู่
ใช่คุณหมอเขาเข้าไปช่วยพ่ออยู่ตอนนี้
ฮะ พ่ออยู่ในท้อง
เขาเอาเชื้อโรคออกจาก
เด็กดีนะลูก
เธอก็ไปหอม
ท้องพ่ออยู่หรอ
เนี่ยฉันว่าแล้วเนี่ยเจ๊เนี่ย
เขา ทำเชื้อโรคออกจากท้องพ่ออยู่หรอ
ไปบอก
ใช่
ปา
ให้หมามีไปหอมพ่อก่อน
ไปเถอะ
เขาเอาเชื้อโรคออกจากท้องพ่อหรอ
ใช่ครับ
บอกให้หมามีหอมพ่อก่อน
บอกให้แบบนี้ของพ่อก่อน
เออเออ
ให้เราจับมือ
แล้วพี่หอมแทนหน่อยครับ
ให้หมามีหอม เธอนี่
หัว
หัว
เรียกความหัว
หอมหัว
อยู่ตรงนี้
อ๋อหัว
หน้าผากว่า โอ้โห
เอ้ย
เอาหมามีให้หมามีหอมมาก
เวลาซูน
โอเคลูกไปเถอะ
อันนี้คืออะไร
ไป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 
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะ
โอเคครับพ่อ
อุ้ยผมไม่ได้นะลูกอ๋อเอาไปถ่ายรูปกับ
เวียวเวียววี
อ๋อ
เวียวเวียววี
เขาด้วยนะ บ๊ายบายเป็นเด็กดีนะ
ยังกลับไปใหม่นี่เขาไปแล้ว
ฟังแบบนี้นะโอเคไหม ฟังแบบนี้นะ
ยังกลับมาอีก
อะไรเป็นไร ไปเถอะไปได้ตามแบบนี้ไปโอ้ยระวังลูก
ไปเหรอ
บ๊ายบาย
มาถ่ายแล้วเรื่องคืนนี้พี่เขาจะช่วยดูแลพ่อนะ ขอบคุณครับนะ น้องพี่มานี่มายืนตรงนี้ถ่ายรูปกันก่อนนะ
อะไรอะไร